คุณเขมสอนครับ วันนี้ผมลงมาตรวจสอบเงินเยียวยาในจังหวัดปทุมธานีครับต้องบอกว่าวันนี้เริ่มเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะชาวบ้านที่ต้องได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากันนะฮะทั้งที่พื้นที่นั้นถูกน้ำท่วมเหมือนกันบางหลังได้มากบางหลังได้น้อยวันนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านที่นี่นะครับเริ่มได้รับผลกระทบแล้วครับเดี๋ยวไปตรวจสอบกับผมครับ
เป็นความเข้าใจของชาวบ้านที่มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่านอกเหนือจากเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจะได้รับงบฟื้นฟูชดเชยทรัพย์สินเสียหายตามจริงแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาทจนทำให้ชาวบ้านเรียกติดปากว่างบ สองหมื่น บาทแต่เมื่อมีการจ่ายเงินจำนวนนี้ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาทำให้เกิดปัญหาขึ้นส่วนใหญ่จะมีทะเบียนบ้านเดียวกันแล้วแยกออกมาอยู่ต่างหากบางรายได้รับเงินบางรายไม่ได้รับ
บ้านเนี่ยอย่างที่ว่าแยกมาจากพ่ออย่างเงี้ยแยกกันมาอยู่ต่างหากงั้นทำไมถึงไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะเขาบอกให้แต่บ้านที่เป็นเจ้าบ้านที่มีเจ้าบ้านอย่างเดียว
ไม่ได้เลยอย่าแบบ เราแยกกันมาจากพ่ออย่างเงี้ยแล้วเราก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันเสียหายเหมือนกันทำไมเราถึงไม่ได้
หนูไม่มีบ้านเลขที่แต่หนูแยกออกจากพ่อมา
ใช้บ้านเลขที่เดียวกับพ่ออย่างเงี้ยแยกมามาเป็นหลังอ่ะ
เป็นเป็นหลังเลยอย่างเงี้ย
แยกมาปุ๊บเป็นหลังอ่ะใช้
เขาเสียหายเหมือนกันแต่เขาบอกไม่ได้
ของพี่ไม่มีบ้านเลขที่
ไม่มีครับนี่บ้านผมอยู่นี่ครับเนี่ย
อ่า
เนี่ย
แต่ก็ได้เงินชดเชย
ได้มาแล้วครับเนี่ยไปรับมาเมื่อกี้
อ๋อ
หมื่นกว่าบาทครับ ครับ
อืม
รับมาหมื่นกว่าบาทเมื่อกี้เพิ่งไปรับมาเนี่ย ครับ
นะ
หมู่หมู่แปดครับฝั่งนู้นผมหมู่แปด
หมู่แปดได้แต่หมู่สิบสองไม่ได้
นั่นแหละคนละหมู่
สิบสองใช่ไหม
ใช่หมู่สิบ
หมู่สิบ
อยู่หมู่สิบสองแต่
สอง
สองจ้า
หมู่แปดได้แล้วครับ
จ้า
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมคนนี้เดินทางมาจากอำเภอธัญบุรีมาร้องเรียนผ่านสสพรรคประชาธิปัตย์ว่าเขาเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องจ่ายเงินฟื้นฟูชดเชย สองหมื่น บาท
บางคนที่แบบเหมือนแบบว่า มีฐานะดีกว่าเขากลับ ได้เงินเหมือนกันนะครับทั้งๆที่น้ำก็ไม่ได้ท่วม คุณเอาเงินตรงนั้นไปจ่ายทำไม ครับแต่กับชาวบ้านที่อยู่ริมคลองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีฐานะที่แบบว่าร่ำรวยอะไรมากมายก็เป็น คนยากคนจนก็ทำงานรับจ้างธรรมดาทั่วไป ได้รับความเดือดร้อนแต่ทำไมกลับไม่ได้รับความเป็นธรรม ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นจนทำให้ชาวบ้านต้องพึ่งผู้มีอำนาจในพื้นที่หรือสสที่พวกเขาเลือกมา
ปรากฏว่า จำนวนเงินที่พี่น้องจะได้รับนั้นมันไม่เท่ากันมีตั้งแต่หลักพันนะพันบาท สองพัน บาท เก้าพัน บาท หมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็มีนะครับ พี่น้องประชาชนก็เลยคลางแคลงใจว่าเอ่อเอาเกณฑ์ตรงไหนมามาประเมินนะครับทำไมได้ไม่เท่ากันนะครับพี่น้องก็เลยเกิดความ รู้สึกว่า ไม่มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นพี่น้องก็เลยมีการประท้วงมีการปิดถนนอย่างที่เป็นข่าวนะครับที่ผ่านมาตรงนี้ก็มีปัญหามีปัญหาว่าครอบครัวที่แยกออกไปนั้นไม่ได้รับค่าชดเชยความเสียหายนะครับแต่ไม่ใช่ทุกชุมชนบางชุมชนนะครับกรณีที่แยกครอบครัวอย่างนี้ได้แต่บางชุมชนกลับไม่ได้อันนี้ก็คือเกณฑ์ที่ไม่ใช่เกณฑ์เดียวกันเป็นเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่หละหลวม จากปัญหาตรงนี้นะครับแทนที่จะเป็นงบเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กลับกลายเป็นว่าความละหลวมในการปฏิบัติงานหรือว่าเกณฑ์ที่ไม่เป็นมาตรฐานเนี่ยทำให้พี่น้องในชุมชนของเราเนี่ยเกิดความแตกแยกกันขึ้นมานะครับ เ, เกิดความ ไม่เป็นธรรม บ้านที่อยู่ติดกันมีข้าวของในบ้านใกล้เคียงกันแต่ว่าได้รับการชดเชยที่แตกต่างกันก็ทำให้พี่น้องมีปัญหาเกิดขึ้นในขณะนี้ให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับได้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วตัวผมเองก็จะติดตามสิ่งที่ผมได้หารือติดตามในสิ่งที่ผมถามไว้ว่าได้ดำเนินการไปแล้วหรือยังก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าผมจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ผมจะดูแลความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน
ขณะที่วันนี้จากการลงพื้นที่ของสสเพื่อรับข้อมูลกับการจ่ายเงินฟื้นฟูชดเชยหลังน้ำท่วมน่าจะทำให้ชาวบ้านได้สบายใจไประดับหนึ่งเพราะข้อร้องเรียนทั้งหมดจะนำไปสะท้อนให้รัฐบาลได้รับทราบเพื่อส่งหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบให้เกิดความเป็นธรรมอเนกพลพิญโยถ่ายภาพพัสพลโตหอมบุตร HardCoreCh Ch รายงานครับ
เนื่องจากถ้าท่านมาต่อแถวแล้วส่งบัตรแค่ใบ